เพื่อนๆคนไหนมีใครชอบทานกะเพราเหมือนกันบ้างเอ่ย อย่างเราอ่ะเราชอบทานกะเพรามากๆเลยถือว่าเป็นอาหารสิ้นคิดที่หลายๆคนหรือใครพูดถึงกันเนี่ย คือแบบมันคิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงแต่เมนูกะเพราเนาะ ส่วนวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ว่าใครจะนำวัตถุดิบเนื้อสัตว์แบบไหน หรือจะเป็นไส้กรอกหมูยอหรืออื่นๆนะ ที่แบบสามารถนำมาทำทานแล้วก็ใส่ซอสผัดกะเพราเนี่ย ก็คือสามารถทำทานได้หมดอะ่ะ คือ 7 วันอะ่ะ ไม่ซ้ำกันก็ได้นะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานกะเพรามากๆเลย และเราก็รู้สึกว่าการที่เมนูกะเพราเนี่ย ใส่พริกธรรมดาเนี่ย มันก็จะดูแบบธรรมดาเกินไป เราก็เลยอยากให้ ลูกค้าที่มาทานร้านเราหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากลองทานกะเพราที่แปลกใหม่ดู เราก็เลย ลองเป็นกะเพรา ใส่พริกเสฉวนนะของหม่าล่าที่ตอนนี้กำลังฮิตกันเลยนะทุกคน ก็เอามันมาผสมผสานกับกะเพราไทยบ้านของเรา รสชาติก็ดีนะ แต่กลิ่นฉุนของหม่าล่าก็หอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาไป ส่วนอีกพริกหนึ่งนะที่เราได้ลองนำมาใช้ทำดูก็คือเป็นพริก Carolina Reaper นะทุกคน จะบอกว่ามันเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก ค่ะ หากใครเบื่อ กะเพราที่แบบใส่พริกธรรมดาแล้วอยากเพิ่มความท้าทายให้กับชีวิตตัวเองนะคะ แนะนำว่าให้ลองได้เลย ส่วนร้านของเราเนี่ยก็จะขายเฉพาะ Delivery เท่านั้น เพราะว่าหลักๆแล้ว เราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะคนหนึ่งก็ทำงาน 8-9 ชั่วโมงต่อวันจันทร์ถึงเสาร์ ส่วนหลังเลิกงานเราก็จะมาทำงานเสริมของเราที่เป็นงานที่เรารักและเราชอบ นั่นก็คือขายกะเพราผ่าน Delivery นะ โซนเราก็อยู่โซนนนทบุรีนะทุกคน ยังไงก็มาลองกันนะ ชื่อร้านว่าคอกะเพราโบราณนะทุกคนฝากด้วยนะ